สุดสวยเฮ็ดอีหยัง ไหนนั่งเทโอ้ยเนาะเอาก้นนั่งก็บ่ได้บัดนี้เอา โอ้นั่งได้อยู่ นอนได้บ่ล่ะ ฮะ นอนได้บ่ครับ คือบ่นอนอันกะโหลงนี่พี่นี่ เนี่ยกะโหลงใหญ่ๆเนี่ย เนี่ยที่นอนน้องนะ มันอ้วนมาพอก้นมานอนบ่ได้มานอนพี่เนี่ย สวยๆ สวยๆ เอา โอ้ยเนาะหน่อยหนึ่งก็เอา เข้าไป นี่นี่ นี่ ตึกหนึ่ง บ๊ายบายชิบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบาย